แหมผัวพูดออกมาเต็มปากเต็มคำเลยว่าคนขายหล่อ
<laughs>
ฮะ
เออเนี่ยลอง
สรุปผัวกูที่ชักยังไงละ
ลอง ลอง
เอสเปรสโซ่เย็นค่ะ
หวานปกติไหมครับ
หวานปกติค่ะ
กินใช้กินใช้ได้อยู่
60 บาท Eagle เหรอ แบรนด์ ชื่อร้าน ปกติขายที่ไหนอะคะ
ปกติเป็นโรงคั่วอยู่
อ๋อ หนองจอก
หนองจอกบินบุรี
ได้เลยเหรอ โอ้โห
<laughs>
นึกว่าอะไรจะเร็วปานนั้น60 บาทค่ะ ผัวบอกว่าคนขายหล่อ
อืม
เมียเลยต้องซื้อกาแฟให้กินเลยอะ
<laughs>
ชักยังไงยังไงวะ
เองอะไรชักยังไง ปึ๊บ
เป็นคนบุรีรัมย์ครับ
อ๋อบุรีรัมย์
ครับ
คนใต้
แต่เวลาไปขายที่ใต้ทีไร
คนไม่คิดว่าคนใต้ บอกคนใต้
เนี่ยผลิตภัณฑ์เนี่ยประมาณนี้เนี่ย
ชื่อร้านคืออีเกิลอยู่ที่หนองจอกเลย นี่คือบอก
ไม่ <laughs> เป็นไรครับครับผมขอโทษครับ อ๋อนี่เป็นผลิตภัณฑ์กาแฟ
คาเฟ่ มีคาเฟ่ไหม อ๋อ ร้านเป็นโรงคั่ว อลังการมาก และราคานี้อยากขาย ชอบเขา แพงไหม
เบรกปึ๊บ
สวัสดีค่ะจุงเอสะดวกแบบนี้เช็คอินความอร่อยที่บูธอีเกิลนะคะ The Special Coffee Roaster ร้านอยู่ที่หนองจอก
<laughs>
อยู่ที่หนองจอกครับ
เนาะ
อ่า
ฝากร้านได้เลยค่ะ
ฝากร้านด้วยนะครับไม่มีหน้าร้านนะครับเป็นโรงคั่วกาแฟทำเกี่ยวกับฟาร์มแล้วก็เป็นแบบโรงคั่วเป็นโรงงานครับ
อ่าครับผม
สามารถติดต่อ
ทางเพจแล้วก็ไลน์ได้ครับชื่อเดียวเลยคือ Eagle Coffee Factory ครับ
โอเค
อ๋อโอเค
เราขายอะไรบ้าง
ขายเมล็ดกาแฟอย่างเดียวเลยครับแล้วก็เมนูกาแฟก็จะออกตามบูธครับ
แล้วงานต่อไปเป็นที่ไหน
งานต่อไปอยู่ที่ Q House ครับวันพรุ่งนี้เลย
โอ้
คิวเฮาส์ที่
ที่ เขตสีลมสาทรครับ
สาทร โอเค
อ๋อสีลมสาทร
ใช่ครับ
ติดตามไปนะเนี่ย
แล้วก็วันที่ 2อยู่ที่เอ็มสเฟียร์ครับ
เอ็มสแควร์
2 ถึง14
อ๋อ
อยู่
โอเค
สอง
ห้างเปิดใหม่อยู่สุขุมวิท
เอ็มสเฟียนะมีเงินสดกินไม่ได้นะต้องสแกนเท่านั้น
ต้องสแกน
<laughs>
มาชิมกันหน่อย
อ่า
ขายเท่าไหร่เนี่ย
ตัวนี้แก้วละ60 บาทครับ
แก้วละ60 บาทเป็นเอสเปรสโซ่นะมีแต่ที่ประเทศไทยเท่านั้นที่มีเอสเปรสโซ่เย็น
นี่ เข้มข้นหวานมันด้วยนะครับ
อ่า
เข้มข้นหวานมัน
ยังไง
ไอเลยอ่ะ
<laughs>
ที่มากิน
รับประกันคืนนี้นอนไม่หลับ
ที่มากินร้านนี้เพราะว่าผัวเดินผ่านร้านนี้แล้วบอกว่าคนขายหล่อ
เออ เออ
ชักยังไงยังไงแล้วนะแต่เขาหล่อจริงนะ
เป็นคอนเทนต์เว้ยเนี่ย
หล่อแบบคนไทย อันนี้แฟนปะคะ แฟนไหม ใช่ค่ะ อ้าว
อ้าวแล้วกัน
ป๋าเมียมาเลยป๋าเมียมาเลยไอ
<laughs>
อ่ะกินมั้ง
มองกล้องกัน
อ่ะ
อืม ไม่ได้นอนไม่ได้นอนแน่คืนนี้
ถูกใจ นะคนขายหล่อบอกต่อด้วย
โอเค ไปก่อนนะครับขอบคุณครับ